ค่ะทุกคนวันนี้เขากันอยู่ในช่องไข่มุกอนาภากินชวนเที่ยวนะคะวันนี้เราอยู่ที่บ้านนี่เลยค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะ น้องอาดาไปกินเที่ยวนะคะ
บ้านไม้ธารารีสอร์ทค่ะ ไปดูวิวได้เลยนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปไหนกัน
เดี๋ยวเรานะคะจะขึ้นเรือค่ะ
จะเล่นโคลนค่ะ
ไปปลูก ต้นไม้ที่โคนค่ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราต้อง รอ
ดูนะคะ
พี่มีนาไป
เข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ วันนี้ที่นี่เนี่ยปูใหญ่มากๆเลยนะคะ
ไปดูตรงนี้กันทุกคน
ตรงนู้นก็เป็นสวนน้ำค่ะ น่าเล่นมากเลย เดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ทุกคนดูกันนะคะทุกคนมาได้นะคะ ที่จังหวัดสมุทรสาครค่ะ
สมุทรสงคราม
เออใช่ พูดผิด สมุทรสงครามนะคะ ตัวนี้นะคะ นี่ปูยักษ์ เดี๋ยวเราก็ต้องรอเรือก่อนนะคะ
ระวังลื่นนะคะ
ใช่ไหม ได้สองอัน
อาดาไม่จับขอบนะลูก
นั่งด้วย
อ่ะบิ๊กจับลูกหน่อย
ทีนึงติ๊ก แม่ดังแล้วนะ
แหวน
ไหนวะเนี่ยไหนกล้องไหนอะ อ้าวอธิษฐานด้วยกัน สาธุการพระเจ้าพระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับการเที่ยวตอนนี้ลูกกำลังนั่งเรือ น้ำเนี่ยนะขอพระเจ้าปกป้อง
น้องหันมาแล้วติ๊บ
อะไรจ้า
ถ่ายเลย
ยิ้มหน่อย
นะนี่
ถ่ายไปเลย
ทำเลยลูก
เอาดัง
เก่งมากเลยค่ะ
ถ่ายไปเลยถ่ายธรรมชาติไปเลยปักปักไปเลย
ล้มล้มล้ม พี่มุกเอาอีกสิ
ไปเลือกนะแม่
ว้าว
อ่ะเดี๋ยวพี่มุกอ่ะ
คนละต้นลูกอ่ะ หนูนี่อ่ะ
อันดาอันดาลงให้อ่ะลูก
เหนื่อย
ไอพ่อล้มเลย
แล้วถ่ายวิดีโอหน่อยนึง
กดเท้าเลย มีถ่ายวิดีโอไว้ได้เลย
ถ่ายอยู่ค่ะ
ถ่ายวิดีโอให้หน่อย
ถ่ายตอนลงเรือด้วย
ถ่ายไปถ่ายวิดีโอไปปลูกป่า
ด่าก้าวอ่ะ
เอออันดาเก่งจังเลยค่ะ นาซอบเหรอ
ไป
ไปยืนตรงต้นที่ปลูกก็ทำมือด้วยพี่นายืนตรงต้นที่ปลูกอ่ะ ชี้ชี้อ่ะชี้อ่ะ เออ
พี่ต้องเข้ามาด้านในนะครับ
ได้ค่ะ
ถ่ายรูป
พี่ครับเดี๋ยวมานั่งห้อยเท้าอย่างนี้นะครับ
ลูกค้างไว้ เออถ่ายไป
หนูเดินมาเลยลูกเดินมาลูกมารับ
เออพอ
เก่งมากค่ะอย่าเพิ่งนะลูก
ห้อยเท้าห้อยเท้าก่อนลูก
ชุดเปิด
หนูนั่งเลยครับนั่งห้อยเท้า
จับดีๆนะ
มานั่งนี่ลูก
ครั้งหนึ่งมันต้องลองนะเว้ยบี
หนึบดีหนึบดี
โคนไม่มีเหมือน
หนูล้างมือก่อนนะ
ว่า
หนูล้างมือก่อนลูก
ขอดาล้างมือ เออ
มันต้องลองเว้ยนะ หาได้ไหม ไม่บ่อยๆนะเว้ย
ถ่ายเห็นลิงเปล่าเนี่ย เห็นไหม
เองก็ลองเอาขาจุ่มดิไม่ต้องไปก็ได้
เนี่ยลิงเนี่ยถ่ายเห็นลิงนะ ซูมมาใกล้ๆดิ
เดี๋ยวกลับบ้านเดี๋ยวเอาอะไรกลับบ้านเดี๋ยวเอาคนกลับบ้านลูก
ซูมมาใกล้
พี่นั่งฝั่งนู้นไหม
ให้นาเธอไปให้นาเธอไป ให้นาเธอมาให้นาเธอมาดาเก่ง
น่ะ
โอเค ครับเดี๋ยวผ้านี่ชุบน้ำถูเท้าครับ
เห็นยังนั่งบนต้นไม้นะ
คนลูก
ลุงถูเท้าให้ด้วย ชูมือหน่อยค่ะสองนิ้วหน่อยได้ไหมอ่ะ
นั่งสองตัวใหญ่มองไม่เห็นเหรอ
ฮะ
คนดูไม้มันบังเขามองไม่เห็นเลย
นี่ไงเนี่ยนั่ง
แหละมันบังหมดเลย
ตัวเล็กกำลัง
ต้องล้างให้ ต้องล้างให้สะอาดเลย
นี่เป็นน้ำ
น้ำเค็มเลยครับ
น้ำเค็มเลย
ครับผมเอาไปหนูค่อยเดินเข้าไป
เดินมาลูกค่ะดามาแม่เก่งมากเลย สนุกไหมคะชอบไหมชอบไหมนั่งรอพี่นะ เก่งมากค่ะ
ขยับไปแล้ว
ใหญ่เหรอ
อุ้ย อุ้ย เจ็บตูดไหม อุ้ย เจ็บตูดไหม
ขึ้นค่ะ